กองทัพบกโต้กัมพูชากล่าวหาแม่ทัพภาคที่สองยั่วยุพูดผิดตรงไหนปราสาทตาควายเป็นของไทยต้องเอากลับมาให้ได้ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกกล่าวถึงกรณีกระทรวงกลาโหมกัมพูชาแถลงการถึงคำสัมภาษณ์พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองในเรื่องของปราสาทตาควายอยู่ภายใต้อธิปไตยของไทยต้องเอากลับมาให้ได้ขอยืนยันว่าเนื้อหาที่แม่ทัพภาคสองพูดไม่ได้มีความหมายในแบบที่โฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชาได้แถลงไปโดยเฉพาะท่านไม่พูดเรื่องการเคลื่อนย้ายกำลังเพื่อรุกล้ำอธิปไตยกัมพูชา สิ่งที่ท่านได้กล่าวในวันนั้นคือปราสาทตาควายอยู่ภายใต้อธิปไตยของไทยในช่วงที่มีการประทะที่ผ่านมาพยายามเข้าไปยึดด้วยการวางกำลังแต่ยังไม่สำเร็จเลยวางกำลังบริเวณด้านนอกห่างจากตัวปราสาท สามสิบ เมตร แต่ในอนาคตจะต้องพยายามนำกลับมาภายใต้การควบคุมของไทยให้ได้ตามขั้นตอนที่เหมาะสมของอนาคตพร้อมกล่าวว่าจะเตรียมการนำเรื่องต่างๆไปพูดคุยเจรจาในวงกรอบ อาร์ บี ซี ที่จะเกิดขึ้นในสองสัปดาห์และย้ำถึงจุดยืนว่าไทยจะไม่ถอยจากแนวการวางกำลังเดิมขอยืนยันว่าแม่ทัพภาคที่สองไม่ได้พูดถึงเรื่องการใช้กำลังทางทหารไปดำเนินการอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นที่กล่าวไปในข้างต้นจึงไม่ใช่ความพยายามที่มีการยั่วยุและมีการวางแผนใช้กำลังทางทหารต่อกรณีปราสาทตาควายอย่างที่กัมพูชากล่าวอ้างแต่อย่างใด